สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ เอาก็สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรนะ หลักร้อยบนตัวเดียวนะครับให้สมาชิกได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับใกล้จะใกล้จะสรุปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูหลักร้อยบนกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ หน่วยบนก็ลงไปให้แล้ว สิบบนลงไปให้แล้วเหลือหลักร้อยบนฮะ <coughs> ก็มา ปิดท้ายก่อนที่จะไปสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างกันก็มาปิดท้ายกันด้วยหลักร้อยบนนะฮะ หลักร้อยบนตัวเดียวนะฮะในคลิปนี้สูตรที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยบนนะฮะสูตรพิชิตโชคนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัว สองสูตรนี้นะครับมันชนกันทุกงวดนะงวดที่ถึงนี้ชนกันอีกแต่จะชนกันตัวไหนนั้นก็ให้สมาชิกดูให้มันจบเดี๋ยวมันผมมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยบนสองสูตรนะฮะ สูตรตัวเดียวกับสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวเทียบชนกันให้นะฮะ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอท ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ อ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะอย่างเช่นสูตรหลักร้อยเทียบชนกันสองสูตรนี้ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สมาชิกชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่าน เอามาดู ฮะ <coughs> สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวกันก่อนนะ <coughs> เดินดีหกงวดนะครับ อ่ะงวดแรกนะสูตรได้เลขสี่ตัวเดียวฮะผลออก สี่ หนึ่งหนึ่งนะครับ เลขสี่ฮะก็มาที่หลักร้อยบนนะถูกงวดที่หนึ่งครับ ถูกงวดที่หนึ่งนะ เอามาต่องวดที่สองฮะงวดที่สองสูตรได้เลขสี่ฮะผลออกสี่หนึ่งเจ็ด นะครับสี่ก็มาที่ นะหลักร้อยบน สี่ก็มาที่หลักร้อยบนอ่ะถูกเป็นงวดที่สองนะครับถูกงวดที่สองตามสูตร <coughs> อ่ะใครชอบแบบ ชนกันตัวเดียวนะครับก็มีลุ้นละฮะงวดนี้นะฮะ อ่ะ งวดที่สามมาสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวฮะได้เลขหกฮะผลออกหกห้าสอง อ่ะถ้าใครชอบแบบความเสียวนะฮะก็ จัดไปฮะ ถ้าใครคิดว่าโอ้ยมัน ตัวเดียวนี้มัน นะ มายากอะไรประมาณนี้นะครับก็มองผ่านได้นะสมาชิกนะ มาต่อกันงวดที่สี่ หลักร้อยบนตัวเดียวได้เลขแปดฮะพอออกแปดเจ็ดสามเลขแปดก็มาที่ ครับ หลักร้อยบน ครับ แปดก็มาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่สี่ตามสูตรครับ เอามาต่อกันงวดที่ <coughs> ห้า หลักร้อยบนตัวเดียวฮะได้เลขเก้านะพอดอกเก้าศูนย์ เจ็ดนะครับ เก้าก็มาที่หลักร้อยบน เลขเก้าก็มาที่หลักร้อยบน ตามสูตรนะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่ห้า นะครับถูกงวดที่ห้า ที่หลักร้อยบนนะครับ เอามาต่อกันงวดที่หกฮะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักร้อยบนได้เลขเก้าตัวเดียวพอดอกเก้าศูนย์หกนะครับ เก้าฮะก็มาที่หลักร้อยบน ตามสูตร เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะสมาชิก นี่ก็คือวิธีคิดวิธีทำฮะหลักร้อยบนตัวเดียว วิธีทำนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ มาบวกหลักหน่วยล่างอีกสองครั้ง มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสองครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขหนึ่งคงที่ เอาบวกกันดู แปดบวกหนึ่งลงท้ายด้วยเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดก็ได้แปด แปดบวกแปดลงท้ายเลขหก หกบวกห้าลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าลงท้ายเลขหก หกบวกหนึ่งคงที่ ก็จะได้เลขเจ็ดนะสมาชิกนะหลักร้อยบนงวดนี้ตัวเดียวได้เลขเจ็ด ชอบก็พิจารณาเอาเองนะ ไม่ชอบนี้กรุณามองผ่านได้เลยนะครับอ่ะเจ็ดตัวเดียวสูตรแรกในคลิปนี้ ครับ อ่ะแคปสูตรไว้นะสมาชิกนะ หลักร้อยบนตัวเดียว อ่า วันนี้ได้เลขเจ็ดนะวัดดวงเลยนะใครชอบเลขเจ็ดที่หลักร้อยก็แคปสูตรไว้ถ้าใครไม่ชอบเลขเจ็ดที่หลักร้อยนี้ นะครับไม่ต้องมองนะสมาชิกนะนะครับผ่านไปเลย นะครับ มีสองอย่างฮะถูกกับผิดนะฮะถ้าสมาชิกชอบผิดก็ผิดไปด้วยกันนะไม่ว่ากัน นะไม่ใช่ว่า สมาชิกชอบแล้วนำไปใช้ผิดก็มาว่าผมคนเดียวไม่ได้นะ <laughs> นะเพราะยินยอมพร้อมใจไปด้วยกันแล้วนะก็ต้อง ต้องไปด้วยกันนะนะสมาชิกนะ ก็เข้าใจตรงกันเพราะว่า ชอบนี่ฮะ ถ้าชอบนะพูดถึงอันนี้ถ้าชอบนะถ้าไม่ชอบมองผ่านอ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะสูตรร้อยบนตัวเดียว อ่ะมาต่อกับสูตรร้อยบนสูตรที่สองนะสองตัวมาหนึ่งตัวนะสูตรร้อยบนพิชิตโชคนะครับ หมวดแรกสูตรได้สี่กับแปดพอออกสี่หนึ่งหนึ่ง ครับสี่ครับก็มาที่หลัก ร้อยบนนะมาที่หลักร้อยบนเลขสี่ ถูกงวดที่หนึ่งครับ งวดที่สองหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้ศูนย์กับสี่ครับพอออกสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ เลขสี่ฮะ <coughs> มาที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามสูตรหลักร้อยบนได้หกกับศูนย์นะพอออกหกห้าสอง เลขหกนะครับมาที่หลัก ร้อยบน ครับ ถูกเป็นงวดที่สาม เอามาต่อกันงวดที่สี่นะสมาชิกนะงวดที่สี่สูตรหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรพิชิตโชคนะแปดกับสองนะพอออกแปดเจ็ดสาม แปดนะมาที่หลักร้อยบน ครับ ถูกเป็นงวดที่สี่ หลักร้อยบน นะสองตัวมาหนึ่งตัว อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้าฮะงวดที่ห้าสูตรหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้เก้ากับสามฮะพอดอกเก้าศูนย์เจ็ดเก้าฮะ มาที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่ ห้านะถูกงวดที่ห้าอ้าวงวดที่ผ่านมางวดที่หกนะสูตรหลักร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้ห้ากับเก้าฮะพอดอกเก้าศูนย์หกนะครับก็เก้าฮะมาที่หลักร้อยบน มาที่หลักร้อยบน ครับ <coughs> ถูกฮะ เอาไปต่อกันงวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนฮะสองตัวมาหนึ่งตัวที่หลักร้อยบนอันนี้ก็คือวิธีคิดวิธีทำอาสมาชิก แคปสูตรไว้ได้เลยนะครับใครที่ชอบครับ วิธีทำนำหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง นะครับมาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อย บวกหลักร้อยเลขสามตัวท้าย ครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง นะครับบวกกันได้เท่าไหร่นะมาบวกได้เก้าคงที่นะสมาชิกนะอ่ะ ลองบวกกันดูนะครับ เจ็ดบวกศูนย์นะครับลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะลงท้ายด้วยเลขสี่นะครับ สี่บวกเก้าคงที่ อ่าสี่บวกเก้าคงที่ ก็จะลงท้ายด้วยเลขสามอ่ะเป็นตำแหน่งแรกที่หลักร้อยสูตรที่สองนี่นะสาม สามบวกเพิ่มไปสี่แต้มอ่า สามบวกสี่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขเจ็ดอ่านะครับ หลักร้อยบนนะได้สามกับเจ็ดทางงวดนี้นะแล้วทีนี้มันไปชนกันที่เลขเจ็ดนะสมาชิกนะ นะครับสมาชิกคิดว่าเจ็ดจะมาไหมที่หลักร้อยบน งวดนี้นะ ถ้าคิดว่าใช่นะครับจัดไปถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็มองผ่าน ระหว่างเจ็ดกับสามนะครับถ้าเลขสามไม่มาเอ้ยถ้าเลขเจ็ดไม่มาก็สามนะฮะที่หลักร้อยอันนี้พูดถึงตามสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ แคปหน้าจอไว้ฮะสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็ตามนี้เลย สามกับเจ็ด นะฮะจะมาไหม นะที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะสูตรหลักร้อยบน แคปสูตรมาเรียบร้อยไปฮะ ไปเติม สำหรับสูตรนี้สองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะได้สามกับเจ็ด ครับสามกับเจ็ด รอลุ้นกัน นะจะมาไหม ถ้าไม่มาก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะ งวดประจำวันที่ สอง ทับห้า ทับหกหกอ่ะ ทีนี้ที่ผมบอกไว้นะสองสูตรนี้มันชนอ่ะผมเทียบให้ดูเลย อ่ะเทียบหลักร้อยสองสูตรนี้เห็นไหมฮะสมาชิก มันชนกัน นะฮะ ชนสี่มาสี่ชนสี่มาสี่ชนหก ชนแปด ชนเก้ามาเก้างวดที่ผ่านมาก็ชนเก้าอยู่นะงวดนี้ชนเจ็ดฮะ มาไหมชนเจ็ด ฝากพิจารณาด้วยถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ ตัวรองก็คือเลขสามนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะพรุ่งนี้นะจะเป็นสูตรไหน นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ